เอาเลยครับผมกราบสวัสดี เอ้าเดี๋ยวอ๋อตกใจ <laughs> ตกใจนึกว่า เอ็น พี ซี หายบ้าเอ้ยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Minecraft ในมินิเกม BedWars นะครับซึ่งวันนี้เราจะมาเล่น BedWars ในโหมดสามคนกันเนาะครับเนาะแล้วก็อยากจะฝากถึงน้องๆนะครับผมที่บอกว่า <coughs> อ่าพี่เวฟครับช่วยเล่น Minecraft Skywars ให้ดูหน่อยได้ไหมก็อยากจะบอกว่านะครับผม Skywars เนี่ยผมขอบายแล้วกันนะครับเพราะว่า Skywars เวลาไปเล่นมันดูไม่ลื่นเท่าไหร่นะผมไม่ค่อยชอบนะเวลามันแบบ คือมันมันมัน lag อ่ะเออคือง่ายคือมัน lag เว้ยคือไม่รู้ว่า lag อะไรนะแบบอาจจะ lag เพราะความรู้สึกผม lag ไปเอง หรือว่าอาจจะ lag เพราะอย่างอื่นก็เป็นไปได้นะซึ่งมันดูไม่ลื่นเหมือนกับเล่นไอ้นี่นะครับมันก็เลยขอบรายแล้วกันนะจ๊ะ โอเค ไปขอเล่นเป็น Skywars แทนอืม <laughs> ไม่ใช่ Skywars เรียกว่าอะไรนะ BedWars BedWars เออขอเล่นเป็น BedWars แทนนี่ BedWars เล่นง่ายอืมเล่นง่ายสายมีโปร <laughs> มีโปร <laughs> มีโปรนะครับผมขอแค่มีเพชรคุณก็มีโปรได้นะจ๊ะ ผมว่าสีน้ำเงินไม่มาตรงนี้ใช่ไหมโอเคถือว่าดีครับผม ไม่ต้องมีใครมาแย่งเราด้วย เหมือนสีเราจะมีคนหนึ่งที่เขายืน เอ เอฟ เค อยู่นะ เออยืนนิ่งเลยเว้ย อุ้ยสองอัน เอามึงจะต่อเลี้ยวมาทำไม <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูก็นึกว่าจะต่อไปตรงกลางไอ้บ้าเอ้ยโอ้โหอยู่ๆต่อเลี้ยวมาหากันเฉยเลย ไอ้โถ่เอ้ย โอเคโอเคเดี๋ยวผมต้องการอ่าอันนี้ต้องใช้สี่อันแหละ โอเคยืนโดหน่อยเพื่อน อืมวัดโอ้โห ยืนถือ pickaxe ด้วยนิ่งนะเชียวนะเราอะ นิ่งเชียวนะเรา <laughs> นิ่งเชียวนะเราอะเดี๋ยวนะ ขอได้ไอ้นี่อีกหน่อยไม่ได้เหรอ อะไรมึงจะมายืนวนอะไรกูเนี่ยฮะกูไม่ได้โป้มึงไม่ต้องมาแจ้งโปกูก็ได้ โธ่คนเขาคลิกเมาส์เก่งผิดตรงไหนเนี่ยโถ่เอ้ย มาแจ้งปรุงแจ้งโปร เดี๋ยวนะ ผมว่าเราต้องไป เอาเอาเพชรแล้วว่ะเพื่อนขอเพชรหน่อยเพื่อนขอเพชรหน่อยขอเพชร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 อ่าโอเค thank you เพื่อนนี้ฟังภาษาใบ้ออกด้วยฮะถือว่าเป็นอะไรที่ดีโอเคครับผม อ่า ได้สายตีรัว <laughs> ได้สายตีรัวมาแล้วกูโอเคสายตีรัวเขาก็ถือว่าดีเหมือนกันนะโอเคเดี๋ยวเราเอาทอโอ้ยนี่ไงได้ละเฮ้ยสีอะไรแตกวะโอเคครับผมไม่ใช่สีแดงฮะ แตกสองสีเลยจ้า โอเคไม่เป็นไรครับผมเฮ้ย โอ้ตกใจ <laughs> เดี๋ยว มึงแตกชักจะหลายสีกันไปละโอ้โหแตกทุกสีนะผมยกเว้นสีแดง ไอ้สงสัยจะชนะแล้วมึงรอบเนี้ย สงสัยจะต้องชนะแล้วมึงรอบเนี้ย ไม่ชนะไม่ได้แล้วมึงรอบเนี้ยฮะ ไม่ชนะไม่ได้แล้วมั้งฮะเพื่อน ยังไง มึงกวนตีนเหรอฮะมึงกวนตีนเหรอเพื่อนฮะอะไร อะไรยังไงเล่า โอ้โหไฟไหม้กูเต็มเลย โอเค อืมเรียบร้อยผมเก็บไปหนึ่งตัวนะจ๊ะสีน้ำสีสีเหลืองสีเหลืองเออต้องพูดอย่างนี้ เฮ้ย นี่ครับผมเรามานั่งฟาร์มเอ่อ ไอ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ <laughs> เขาเรียกว่าไอ มรกตชิวๆแล้วก็เดินล่าดีกว่าไหม เฮ้ย ข้าคือนักล่าคนที่ไม่มีเตียง พวกเจ้าจงมาตายในน้ำมือของข้าซะ <laughs> เอ้ยเหี้ยกูจะขำทำไมโอเคเราตายไม่เป็นไรครับเราสายเกิดใหม่ได้ อืมเราสายเกิดใหม่ได้นะฮะเราตายก็อย่าไปซีมันนะฮะโอ้ยโอ้โหต้นติบชิบหายแล้วโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวสองตัว what the fuck ป้าเอ้ยเสียดาย เดี๋ยวนะเหมือนจะมีสีมาหาเราหรือเปล่า มีไหมเพื่อน ไรวี่แววโอเคดีมาก ผมว่าเราต้องไปหาฟาร์มชุดที่มันถึกกว่านี้ว่ะ เมื่อกี้ถ้าไม่โดนตาบอดผมว่าน่าจะสู้ได้อยู่นะเออนะแต่ว่าทำไมเอ๊ะทำไมพี่เว็บพี่น่าจะสู้ได้นะพี่เว็บตีรัวขนาดนี้นะครับเพราะว่าเอ่อมันติดหนืดนะครับผม <laughs> มันติดหนืดผมเลยสู้ไม่ได้คือ step ผมเนี่ยมันต้องแบบเดินแล้วแบบตีเขาไว้อยู่ตรงกลางอย่างเงี้ยเออคือแบบเราจะต้องตีเขาอยู่ตรงกลางนะครับแบบว่าเขาจะตีเราไม่โดนถูกป่ะเออซึ่งเวลาเขาตีเราไม่โดนปุ๊บเนี่ย เราก็ จะ ชนะง่ายขึ้นแต่ว่า ถ้าไปเจอคนที่เล่นเก่งๆหน่อยเขาก็จะจับทางเป็นนะครับอย่างนี้เลย <laughs> เอาอะไรวะ <laughs> อะไรวะ อยู่ๆก็ร่วงลงไปตายโอ้ยน่าสงสารว่ะโอเคโอเคเหมือนสีเหลืองจะชักจะเหิมเกริมกันไปแล้วนะครับ สีเหลือง พวกเองเนี่ยมามอบตัวเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยไม่น่าจะยากนะครับเราต้องตีเขาอยู่ตรงกลางนะฮะเราอย่าไปตีเขาแบบซึ่งซึ่งหน้าเพราะว่าเราอาจจะแพ้ได้นะเฮ้ยเฮ้ย อืมถ้าเราไปตีเขาซึ่งซึ่งหน้าเนี่ยเราแพ้แน่นอนนะครับเราต้องแบบรู้จักเดินอ้อมๆแล้วตีตรงกลางนะครับจะเป็นอะไรที่ดีมาก แล้วก็ <laughs> เหลือตัวเดียวแล้วที่กูจะต้องฆ่าเนี่ยใช่ไหม เหลือตัวเดียวแล้วเหรอโอเคเพื่อนเดี๋ยวจัดให้ เดี๋ยวนะแต่ว่าถ้าเรามีน้ำยา speed นะครับผมมันจะเป็นอะไรที่ คือถ้าเรามีน้ำยา speed ใช่ป่ะมันจะมันจะดีกว่ากว่าเดิมเว้ยคือมันจะดีตรงที่ อ่าเราสามารถวิ่งวนเขาได้เร็วกว่ากว่าเดิมอืมแล้วก็มันจะจับเราได้ยากขึ้นนะครับมันก็จะตีโกงขึ้นเหมือนกันอันนี้คือ step ที่ผมใช้นะแต่ step การ พี วี พี มันไม่ได้มีอันเดียวนะครับมันมีเยอะมากแต่ว่าผมใช้วิธีนี้นะจ๊ะอันนี้สอนกันนะสอน trick สอน trick อยู่ไหนวะมาดิมามึงคิดว่ามึงจะสู้ได้ไหมล่ะ เหลือตัวเดียวเมื่อกี้มีสองลุมเฉยๆป้าเอ้ย สุดยอดสุดยอด <laughs> แม่เมื่อกี้มีสองลุมเฉยๆอย่ามาทำเป็นห้าว เพื่อนบอกกูนอนอยู่บ้านกูพิมพ์ จี จี ชิวๆครับผมรอบแรกนะโอเค ไปรอบสอง รอบสองรอบสองขอเล่นสี่คนเลยดีกว่าไอ้มันจะได้แบบนานๆนานๆ <laughs> เล่นถ้าเราเล่นแบบ สามคนมันเร็วไปเออไอ้สองแต่ว่าถ้าเวลาเราเข้าไปบ้านคนอื่นเงี้ยแล้วมันไม่มีกับดักให้แบบเราเราตาบอดแล้วก็ติดหนืดนะครับมันจะเป็นอะไรที่ เฮ้ยด่านใหม่เหรอ เออเดี๋ยวขอพูดก่อน <laughs> มันจะเป็นอะไรที่ สู้ได้ง่ายมากอืมมันจะมันไม่มี ทำไมกูเวลากดเติดเดินถอยหลังแล้วมันติดหนืดวะ เออโคตรเกลียดเลยเป็นอย่างเงี้ย โอเคครับผมได้เวลายืนฟาร์มแล้วฮะ มึงอยู่นิ่งๆก็ได้ มันเข้าทุกคนมึงไม่ต้องเดินก็ได้เออมันได้มันมันได้ทุกคนเพื่อน <laughs> มึงไม่ต้องเดินก็ได้มั้ง อืมเดินวนไปอะ วนมันเลยเดี๋ยวมึงเออโอเคปล่อยไว้ก่อนครับ เดี๋ยวผมว่าเราต้องกว่าจะแลกได้แต่อันอ่ะเก็บมา เฮ้ยอย่าเพิ่ง drop ทองโอเคทองหวังว่าทองยังไม่ยังไม่ drop ขอก่อน ขอก่อนเพื่อนแล้วขอชิปช็อกอันแล้วขอชิปช็อกอัน ชิปช็อกอันแล้วเราจะพอ เพื่อนเราขอชิปช็อกอันนะเพื่อน สี่อันเร็วๆทำไมมันนานจังวะ ฮะทำไมมันนานจัง รู้สึกชักจะนานเกินแล้วนั่นแหละ ไม่น่าจะ drop หรือเปล่า โอ้ย มึงจะนานไปไหนเนี่ยเออเนี่ยมาแล้วแปดอัน โอเคครับผมอันดับแรก หาเพชรอืมคุณค่าที่เราคู่ควรสายโปรเราต้องใช้เพชร นะโอ้ยได้รอบนี้ได้อยู่สีน้ำเงินว่ะเฮ้ยเจ๋งเจ๋งเดี๋ยวเราจะไปตบสีแดงนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปตบสีแดงให้แม่งร่วงหมดเลย <laughs> แล้วก็สีเขียวไม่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 สีอะไรอยู่ใกล้ สีนี่เหรอสีเหลืองเหรอได้สีเหลืองเพื่อน โชคชะตาของเจ้าชักจะหมดแล้ว เดี๋ยวนะหนึ่งโอเค drop พอดีครับสี่อันอืมดี พอดีได้สี่อัน <laughs> ได้สี่อันพอดีโคตรดีโอเคมาเดี๋ยวเรามาแลกเลยครับผมเป็น pickaxe เรียบร้อย แล้วก็รอแลกชุดอย่างเดียวใช่ไหม หวังว่ามันยังไม่มีตัวอะไรมาบ้านเรานะเว้ย ใจเย็นนะเพื่อน พวกนายช่วยปกป้องบ้านให้เราหน่อยเดี๋ยวเราไปเนียนให้ไม่ต้องห่วง เราเวฟสายเนียนอยู่แล้วอะโถ drop มา drop มา อันนี้มัน drop ทุกๆเกียนวะ ทุกๆอ๋อนี่ไง drop แล้วโอเคไปครับผมได้เวลาที่เราจะต้องซื้อ กางเกง ดาบแล้วก็ บล็อก นะสี่สิบแปดอันถือว่าคุ้มค่า คุ้มค่าที่เราเฮ้ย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 อะไรเฮ้ย อะไร สีเหลืองอะไรเฮ้ย เอ้ยทำไมมาอย่างนี้ล่ะเฮ้ยคิดว่ากูกลัวเหรอฮะมึงอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยสุดยอดสุดยอดไม่ยอดเดี๋ยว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 เฮ้ยกูแพ้ได้ไงวะ เฮ้ย เฮ้ยกูแพ้เหรอวะเนี่ย เฮ้ยเพื่อนมึงสุดยอดมากอืมกูตบทิ้งแม่งโอเค เฮ้ย ชิดโดผมแพ้คนที่แบบ เฮ้ยกูแพ้ได้ไงเนี่ยเดี๋ยวงงกับตัวเอง กูแพ้ได้ไงเนี่ยอุ้ยเพื่อนไม่ได้แล้วเราเก็บสีเหลืองไว้ไม่ได้แล้วเพื่อน มึงจะมายืน slow motion หาหอยโอ้ยมึงจะ โอ้ยมึงโอ้ย โอ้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 กูจะข้ามไปโอ้ โอ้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 เออเออมึงเออมึงกูจะไปมึงก็ ไอ้นี่เหลือเกินเนาะนี่เหลือเกินเนาะเนี่ยฮะมึงมึงเห็นไหมเนี่ยบางละจันก็มาแล้วมึงมาได้มาได้ไอ้เว้ยเอาเว้ยเอาเพื่อนกูก็จะมาขุดกูก็จะมาขุดอ่ะเรียบร้อยผมเก็บไปฮะ โอ้ยสุดยอดสุดยอดเต่าตุนสุดยอดเต่าตุนสุดยอดแห่งความเต่าตุนนะจ๊ะนี่ตบตบตบไปดิตบล่วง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 ยันรูขุมขนล่วงไป <laughs> ไอตัวนั้นยังยืนฟาร์มอยู่นะ เรียบร้อยครับผมเรียบร้อยสีเหลืองตาย โอ้ศัตรูศัตรูโหดอย่าเก็บไว้นานครับผม ไม่งั้นเดี๋ยวเราตายอืมเดี๋ยวเราตายเอง <laughs> ศัตรูโหดอย่าเก็บไว้นานเดี๋ยวเราตายโอเคเดี๋ยวขอเอาทองก่อน ต้องการดาบเหล็กว่ะ เพื่อน มาตอนนี้ไม่ทันแล้วมั้งเพื่อนเอ้ย โอเคครับผม หกเจ็ดแปดจะ drop ตอนไหน เจ็ดแปดกูรอเจ็ดแปด drop อยู่นะเอ้ยเพื่อนโอ้นี่ไงมาแล้วครับผมโอเคสิบเก้า ได้เท่าไหร่สิบอันเหรอโอเคสิบอันครับผมเรามาแลก ตีเรียบร้อยสีอะไรแตกเฮ้ยสีเราแตก โอ้ไม่ก็สีแดงได้ได้มึงทำกูอย่างนี้ใช่ไหมสีแดง กวนตีนเหรอครับ ฮะกวนตีนเหรอครับแน่มีแหลกเสร็จกูด้วยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนอาวุธอุ้ยเหมือนเขาจะใช้ step ตีรัวเหมือนเรานะฮะอุ้ยเหมือนเหมือนเหมือนมันจะโปเหมือนกันเหมือนมันจะโปเหมือนกัน <laughs> ไอตัวนี้เหมือนมันจะโอ้ยเดี๋ยวมึงตบจังเลยโอ้เดี๋ยวกูตายไหมเนี่ยไม่ตายหูเรียบร้อย เชิดเด้โอ้ my god กูแพ้ โอ้ยชีวิต ชีวิตรู้สึกกับตัวเองรู้สึกรันทดแล้วขอออกไปเล่นเอ่อหนึ่งหนึ่งได้ไหม <laughs> ขอออกไปเล่นหนึ่งหนึ่งได้ไหม มีเพื่อนก็เหมือนไม่มีอ่ะมันไม่ป้องกันเตียงเลยอ่ะโอ้โหจะบุกก็บุกมากันทีเดียว นี่บ้าเอ้ย อ่าโอเคเดี๋ยวขอแก้มือรอบนี้นะไม่ไม่รู้ว่าจะสู้ได้หรือเปล่านะ ชึบชึบชึบอ่าทองกูได้สี่อัน กูได้ก่อนเพื่อนเว้ยเอออย่างน้อยกูต้องรอ drop สิบสองอันแล้วเราก็จะค่อยไปบุกนะฮะ เราจะต้องแบบมีของให้เยอะเราถึงจะบุกผมว่าเราต้องเป็นสายฟาร์มแล้ว <laughs> ผมว่าเราต้องเป็นสายฟาร์มแล้วมาอยู่อย่างนี้ไม่ไม่น่าจะไม่น่าจะรอดเออไม่น่าจะรอดนะครับเราต้องเป็นสายฟาร์มแล้วว่ะ โอเคโอเค เดี๋ยวเราจะฟาร์มจนกว่าจะได้โอ้สีแดงมึงเร็วมากอะแล้วกูได้มาอยู่สีแดงแล้วนะ <laughs> เดี๋ยว ได้มาอยู่สีที่เราโดนฆ่าด้วยนะโถ่เอ้ยโอเคครับผมช่างมันฮะ มาเดี๋ยวผมต้องการนี่ว่ะบล็อก บล็อกบล็อกอะไรก็ได้ เอาบล็อกนี้เลยถูกถูกแล้วได้เยอะกว่าด้วย โอเคโอเคเดี๋ยวเราไปสีน้ำเงินนะครับผมไปฟาร์มไม่ได้ไปสีน้ำเงินไปเอาเพชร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 ก่อนแล้วกันโอเค ไปมุ่งหน้าเอาเพชรลูกเฮ้ยทำไมรอบนี้มัน drop ทองเร็วจังวะเออทุกรอบเมื่อกี้นี่ อ รอไปเดี๋ยวมึงรอโคตรนานไอชิบหาย โอเครอบนี้ถือว่าเร็วครับผมสุดยอด อ่าหนึ่งชุบวางโอเค ต่อมาถึงแล้วโอ้เจ้าโอเคโอเค ขอโดก่อนนะจ๊ะ แล้วก็ต้องรออีกกันหนึ่งละสิบห้าสิบหกวิ เพื่อนไปตรงกลางดิสีน้ำเงินไปแล้วนั่นน่ะ เฮ้ยเพื่อน โอ้โหเพื่อนกูมึงเอ้ย สีน้ำเงินไปตรงกลางแล้วนะเพื่อนพวกนายไม่คิดจะไป สลับบวกเนี่ยเหรอ พวกนายคิดจะอยู่แต่บ้านเหรอ พวกนายไม่ไปไหนแล้วเหรอ โอเคโอเคเดี๋ยวเราไป เอาอัปเกรดเป็น pickaxe ก็พอนะครับแล้วก็ค่อยไอ้นี่แล้วกันเนาะเออเพื่อนเรามันก็ปล่อยมันอยู่บ้านไป จุ๊บ เขาขออัปเกรดนี่ไงโปโปมาโปกูมาแล้ว โปกูมาแล้วโอเคแล้วก็ตามด้วยนะครับผมนี่บล็อกบล็อกบล็อก หวังว่าจะพอ กับการมุ่งหน้าไปตรงกลางนะจ๊ะ หวังว่าจะพอแล้วก็หวังว่าเพื่อนจะไม่กวนตีนตีเราตกนะฮะ ไม่ได้ตีตกเขาเรียกว่าอะไรนะขุดตกตายเออหวังว่าเพื่อนจะไม่ เหมือนมีอะไรร่วงลงไปเออช่างมันแล้วกันโอเคครับผมไปต่อไปเรื่อยๆสิบหก ถึงป่ะวะเนี่ยโอ้ยถึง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  ถึงโอ้ยโอ้ยใครปาไอ้บ้าเอ้ย อุ้ยทางกูขาดเลยเดี๋ยวนะใครปาวะโอ้ยตูตกตาย มึงใครเล่นอะไรเนี่ย ฮะสีสีน้ำเงินเหรอ สีกวนตีนเหรอครับฮะกวนตีนเหรอ อ่ากวนตีนกวนตีนมีวิ่งหนีมีวิ่งหนี อย่าให้กูเจอนะมึงกูก็แทงให้หน้าแหกแล้วได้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  โอเคครับขึ้น มีมีทำอย่างนี้ด้วยนะเอ้าทำไมทุบออกไม่ได้อ่ะอ๋อ เซิร์ฟเวอร์ delay โอเคเก็บครับผมอ่าตีไม่ได้เลยครับผมสีเดียวกัน <laughs> สีเดียวกันตีไม่ได้ด้วยนะโอเคดีละอืมมันก็ตีไม่ได้อยู่แล้วป่าวะ โอเค ไหนดูเซเราต้องมา อะไรเนี่ย อะไรสีเขียวมึงใครเนี่ย <laughs> เดี๋ยวสีเขียว สีเขียวมึงใครเนี่ย ฮะมึงใคร อยู่ๆมึงจะมาบ่อได้นะสีเขียวมึงใครเนี่ย โธ่อยู่ๆจะมันนงมันเนียนบ่ได้นะจ๊ะบ่ได้ อย่ามานงมาเนียนโอ้โห เพื่อนมันพึ่งโดไปครับ อ้าวสีอะไรแตกสีเหลืองเหรอโอเคสีเหลืองแตกครับผมไปผมว่าเราต้องทำให้สีเขียวแตกแล้วว่ะ สีเขียวมาลูกพ่อ พวกเองจะต้องแตกแล้วแหละพวกเองไม่น่าจะรอด อ่า <laughs> ไม่น่าจะไม่น่าจะรอด ไม่น่าจะ <laughs> เอานิ่งยังนิ่งยังนิ่งกันอยู่อ่ายังนิ่งยังนิ่งยังนิ่งกันอยู่ <laughs> เรียบร้อย โอ้ my god โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูไม่ตกกูไม่ตกกูไม่ยอมตกกูไม่ยอมตกโอเคตกได้ครับผม อะไรสีเขียว เมื่อกี้ทำอะไรอะเราอะฮะ เดี๋ยวมอบตัวสีสีเขียวไปไล่ตีคนอื่นมันไม่ดีนะเฮ้ย สีเขียว แล้วสีน้ำเงินมันมาตรงนี้ยังไงวะ นั่นเดสีน้ำเงินมึงมาไงเนี่ย มาได้ไงวะเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวงงงงจริงสีน้ำเงินมึงมาได้ไงเนี่ย มาไงวะ มึงบินมาเลยเหรอ ไม่น่าจะใช่นะครับมันมากันยังไงวะเนี่ย โอเคโอเคช่างมัน เดี๋ยวขอดูสีเขียวก่อนสีเขียวอยู่ข้างล่างครับผมหนึ่งตัว แล้วก็ดูจากท่าทางแล้วจะวิ่งกลับบ้านด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเราจะต้องตามเขาแล้วไปตบเขาทิ้งนะครับเพราะว่าในตัวเขาน่าจะมี มรกตโอ้ยเคยปลาสีเหลืองแล้วไม่ทันละเพื่อนนี่ไงเอาไม่ตกอีก ตายยากนะมึงเนี่ยตายยากนะมึงเนี่ย อะโถเอ้ยสี ปลาทีนี่กูสะดุ้งเลย โอเคได้เพื่อนเดี๋ยวเราจัดให้ ขอแลกของกันแป๊บนึง โอเคครับตอนนี้เรามีดาบเรียบร้อยแล้วก็เราต้องหามรกตอีกสักสองก้อนนะครับเพื่อ อ่าอัปเกรดเป็นอะไรนะเขาเรียกว่า อ่า this is a อะอะไรวะ ชุดไดมอนด์ <laughs> ชุดไดมอนด์ ทำไมคำว่าชุดต้องเป็นภาษาไทยไดมอนด์ต้องเป็นภาษาอังกฤษด้วยวะโอเคไปขึ้นข้างบนครับผม อีกเม็ดเดียวก็น่าจะอยู่ข้างบนนะ เอออีกหนึ่งเม็ดก็น่าจะอยู่ข้างบนนะครับโอเคไปลุย โอ้ยสีน้ำเงินเอ้ย นี่ก็จะสร้างปิดอย่างเดียวเลย จะห่วงให้ใครเขาเข้ามาฟาร์มวะเนี่ยฮะ สู้ไม่ได้เหรอจ๊ะฮะถึงจะต้องต้องได้นั่งปิดเนี่ยฮะ เดี๋ยวมันก็มาแล้วครับสีน้ำเงินโอเค ปล่อยไปก่อนเหมือนจะมีมาตรงนี้หนึ่งตัว <laughs> เหมือนจะมีมาตรงนี้หนึ่งตัวงั้นก็ปล่อยเขาไปก่อนครับ เราจะปล่อยให้เขาต่อมาให้เราแล้วเราก็จะไปหาเขานะจ๊ะ หวังว่าจะมานะจ๊ะ มาปะวะมาครับผม โอเคโดมา อ่าของที่เราต้องการชุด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  อ่ะแล้วก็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 เร็ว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 หนึ่งสองสามโอ้ได้สองอันเหรอ โอเคสองอันอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันเห็นปะเนี่ย เห็นปะวะ เดี๋ยวนะ หวังว่าคงจะไม่น่าจะเห็นนะครับ หรือเปล่า อุ้ยไม่น่าจะเห็นจริงไหมเนี่ย หรือว่ามึงเห็นวะ <laughs> เดี๋ยว เสี่ยวตรงที่มันเห็นนี่แหละ <coughs> โอเคไปไม่รู้อะเห็นไม่เห็นกูต่อไปหาก่อนแป๊บนึง จุ๊บจุ๊บ อ่า ยังไม่มีใครเห็นนะครับ ไอ้ ยังไรวิแววอยู่ <coughs> มาแล้วครับ ตอนนี้เฮ้ยจุ๊บจุ๊บจุ๊บแอบแอบแอบ เฮ้ยอืม อะไรจ้ะลูก อะไรจ้ะหืมอะไร <laughs> อะไรให้ตัวนั้นน่ะไอตัวนั้นมึงขุดขุดอะไร ขุด ไม่โดนเฮ้ยมันโดนนะเว้ยแต่มันทะลุชิบหายมึงขุดอะไรตัวนั้นน่ะมึงขุดอะไร <laughs> มึงขุดอะไร หืมหืม ที่นี่มันบราซิลอย่ามายุ่งเข้าใจป่ะ เออมาดิอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้สีน้ำเงินไม่ใช่ทีมกูนี่หว่าลืมอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวลูก เฮ้ยทำไมมันตีกันแรงจังวะ โอ้โห what the fuck <coughs> เพื่อนกูก็ ฟาร์มอยู่นี่แหละฮะ เพชรเพชรเพชรอยู่นี่แหละครับผม pickaxe ไม่ใช่ดิไม่ใช่ pickaxe ชุดเกราะกับดาบกูก็ไม่เป็นเรืองแสงสักที เออไม่รู้มันจะฟาร์มกันอะไรกันนักกันนะ เพื่อนเอ้ยมึงจะเฝ้าฐานอย่างเดียวไม่บุกแล้วใช่ไหมเพื่อนเอ้ยนะ จะเฝ้าฐานอย่างเดียวไม่ไปไหนเลยใช่ไหมเนี่ยโอ้โหเอ้ยเดี๋ยวถอยหน่อยถอยหน่อยถอยหน่อย โอ้โห มึงจะเยอะไปไหนเนี่ยโอเคครับผมมา เพื่อนมันแลกกันยังวะ เนี่ยมันไม่พากันแลกมรกตไม่ใช่ดิ มันไม่พากันแลกเพชรกันผมก็ไม่เข้าใจนะเว้ย คือทำไมไม่เอาเพชรไปแลกล่ะเพื่อน เพื่อนเราขอเพชรหน่อย เพื่อน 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 ไอ้ไอ้เหี้ย <laughs> เพื่อนเพชรเนี่ยเราขอเพชรหน่อย อืมไรวิแววของการตอบรับนะฮะเพื่อนเพื่อนเพชรเพชรเพชรเพื่อนเพชร เพชรเพชร โอเค เออมึงก็ถือไว้อย่างนั้นแหละเดี๋ยววันหนึ่งเพชรก็น่าจะกลายเป็นชุดเพชรให้มึงโอเคครับผมว่าเราต้องไปฟาร์มที่อื่นวะ โอ้โหบ้าเอ้ย สีน้ำเงินทำไมมันตบเก่งจังวะ เออยอมสีน้ำเงินจริงนะเนี่ย อันนี้มีหนึ่งเม็ดครับผมโอเคโดโดไปก่อน เดี๋ยวเราต้องไปฟาร์มซ้ายขวามั้งเนี่ยผมว่านะเดานะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปฟาร์มฝั่งนี้ก่อนแล้วกันเพราะฝั่งนี้มันดู อันตราย มันอันตรายดูนะ มีอันเดียวเลย <laughs> มีน้อยจังวะ มึงน้อยด้อยจังโอเคสี่อันครับผมเดี๋ยวเราฟาร์มสัก กี่อันดีน่าจะต้องฟาร์มเยอะนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องอัพทั้งชุดแล้วก็ดาบไม่รู้ว่าจะไปสู้สีน้ำเงินได้หรือเปล่านะ ก็เดาๆกันไปนะครับผม ไปเว้ยไปเว้ย มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยเดี๋ยวนะ อู้สองอัน what the fuck ใครมาฟาร์มวะ น่าจะสีน้ำเงินน่าจะมา กูว่าแล้วไง โอ้โห เดี๋ยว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  อุ้ย อุ้ยเดี๋ยวหันหลังแล้วเดี๋ยวจะเพื่อนนะ โอ้ยโอ้ยมันไม่ออกมาเว้ย โอเค อยู่นี้หนึ่งตัวนะฮะ ตบหนึ่งทีสองทีสามทีสี่ทีล่วงตาย thank you thank you มากเพื่อนที่มาตายให้เรา สีน้ำเงินน่าจะต่อจากตรงกลางมาตรงนี้หรือเปล่า ถ้าไม่แน่ใจก็น่าจะใช่นะครับ อ่ะโอเคเอานี้ก่อนก็ได้วะ ตรงนี้ผมว่าเราต้องทุบออกว่ะ มันดูเกะกะนะครับมันดูแบบเวลาเราวิ่งมันวิ่งไม่ได้ โอเคเดี๋ยวทุบตรงนี้ออกก่อนก็ได้ ทุบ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  ทุบเฉพาะตรงที่เราวิ่งนะไม่ต้องไปทุบหมดก็ได้นะเออเผื่อเวลาเราจะบวกกับใครนะครับเราค่อยปีนขึ้นเหมือนจะมาครับผม อ่าเหมือนกับสีน้ำเงินต้องผ่านตรงนี้นะครับผมถึงจะกลับบ้านได้นะจ๊ะ เหมือนก็ต้องผ่านนะครับ อะไร โอ้โหเล่นตัดกันอย่างนี้แหละมันบดีนะเฮ้ยนี่มากองก้น มีกองก้นมีกอง มีได้ได้แป๊บหนึ่งรอกูแป๊บหนึ่งสีน้ำเงินคือมันฟาร์มตรงนี้นะครับโอเคเดี๋ยวได้สีน้ำเงินแป๊บหนึ่งรอกูแป๊บหนึ่ง เอ่อหนึ่งสองโอเคเรียบร้อยครับไป ไหนดูเด้ ไหนฟาร์มใหม่สิ อาการเป็นไงกู ทำลายตรงนี้ก่อนนี่เรียบร้อยไม่ต้องมา ไม่ต้องมาเข้าใจปะ โอเคผมว่าเราต้องฟาร์มไอ้นี่ว่ะมรกตแล้วเอ้ยไม่ใช่มรกตเออใช่ว่ะเราต้องฟาร์มมรกตเฮ้ย มีสีไปบ้านเราแล้ว เพื่อนไปบ้านเราแล้ว อ้าวล่วงไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวเอาเดี๋ยวมาบ้านเราแล้วก็ล่วงลงไปแล้วโอเคช่างมันครับผมเออขอบคุณมากที่เพื่อนเราป้องกันเอออย่างน้อยเพื่อนเรามันก็ช่วยเนาะ นะนี่กูทุบก่อน อ่ะโอเค ไม่รู้มึงจะทำอะไรกันนักกันหนานะครับสีน้ำเงินเนี่ยไร้สาระมากนะฮะบอกตรงๆ กูเหนื่อยใจ <laughs> กูเหนื่อยใจ โอเคครับผมรอ ไหนดูดิ drop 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 ปึ๊บ โอเคสี่อัน เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะไปขุดสีน้ำเงินนะครับไม่รู้ว่า เราต้องไปซื้อ Ender Pearl แล้วก็ต้องไปซื้อพวกอุปกรณ์ในการทุบนะครับ ก็น่าจะ มึงอะไรกองก้นใส่กูเหรอฮะมึงอะไรกวนตีนเหรอนี่ไงเรียบร้อย กวนตีนไม่เข้าท่า อะไรล่ะเพื่อนเอ้ยมึงกวนตีนเหรอฮะโอ้โหรู้สึกใจคอไม่ค่อยจะดีโอเคโอเคเดี๋ยวถอยถอยถอยเดินอ้อมหน่อย มาตรงนี้อ่ะ เออเฮียขำทำไมวะโอเคโอเคเดี๋ยวเราต้องเอาเอ่อขวานนะครับผมเอาขวานไป ขวาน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 โอเคขวานแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วมั้ง แล้วก็ตามด้วยแอปเปิลทอง Ender Pearl แค่นี้ก็สุดยอดนะครับผมในการ บวกหรือ พี วี พี เอาไปเพิ่มหน่อยก็ได้ <laughs> เอาไปเพิ่มหน่อยก็ได้รู้สึกเสียดาย อะไร อะไรมึงมาทำไมใคร ให้อ้าว <laughs> ไม่โดนเฉยเลย อีบ้าเอ้ยอะไรเหมือนจะมาล้างแค้นนะฮะ อะไร อะไรจะเพื่อนนะอ้าววิ่งไปผิดทางซะด้วยนะจ๊ะวิ่งไปผิด ผิดทาง อ้าวไปเลยมึงไปเลยมึงไปเหอะมึงไปเหอะจะไปไหนก็ไปไปโอเคครับผม ตรงนี้ไม่น่าจะสู้ยากนะครับผมตบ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 เรียบร้อยครับผมตายไป ไปไปไปเดี๋ยวเดินเข้าไปฐานมันเลยแล้วกันเนาะ โอ้ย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  โอเคโอเค โอเคโอเค เหมือนพวกมันจะร้องนะฮะเหมือนพวกมันจะร้องกัน อะไรเพื่อนมึงเห็นกูได้ไงเนี่ยมึงโอ้ยมากันซะเยอะนะโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหอันนี้นัดกันมาปะเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวมึง ไอ้บ้าเอ้ย ทีมกูมึงอยู่ไหนเนี่ย <laughs> เดี๋ยว โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มึงกะเขาตีไม่เข้าเลยใช่ไหมเนี่ยโอ้โถเอ้ยเพื่อนบุกได้ละมั้ง โอ้โห เลสเลสจริงๆเลสเลยกูเลสละมืนตืบเลยกูเอ้ยโอ้โหเขาตีขาดมันยังไม่ต่อกันไปนะฮะ สีเราค่อนข้างจะมีความอดทนต่อการเล่นเกมนี้เป็นอย่างสูงนะฮะนี่แหละครับผมที่กูไม่อยากจะเล่นหลายคนเล่นหลายคนมันเป็นอย่างเงี้ย โอ้มีมรกต drop มาด้วย โอเคโอเคเอานี่ไม่ไม่ ต้องไปใหม่เหรอวะ โถ่เอ้ยลุงนี้ผมปา Ender Pearl แล้วก็เนียนเนียนเนื้อวะ แต่ว่ามันก็น่าจะหาเราเจอนะเพราะมันไม่มีที่ซ่อนอ่ะ เออมันไม่มีที่ซ่อนมันก็ไม่รู้จะซ่อนที่ไหนถูกปะล่ะ โอ้โหโดนตี combo ทีเดียวร่วงเลย โถ่เอ้ย ถ้าสีเฮ้ยได้มาเลย โอเคโอเค ได้มรกตมรกตอ่า มรกตเขาบอกว่ามันดี ไปไปเดินเข้าไปที่เดิม <laughs> โอ้ยดาบเพชร enchant ให้พ่อมึงหยุด หายใจ โอ้ทีมกูไม่เหลืออะไรแล้วนั่นน่ะ เดี๋ยวนะ โอ้เมื่อกี้ผมไม่ได้กินแอปเปิลทองนะครับต้อง sorry ด้วย เดี๋ยวขอกินไว้ก่อนเผื่อมีตัวมาหลอยหลัง โอ้โห คือจะกินก็กินไม่น่าจะทันเราก็ต้องตีป้องกันตัวไว้ก่อนมั้งวะเดี๋ยวนะ Ender Pearl Ender Pearl ลูกพ่อโอเค ลุย เรามี Ender Pearl แล้วเราไม่น่าจะ แพ้ใครง่ายๆไม่ได้ <laughs> เราน่าจะโดนเราน่าจะเป็นเนียนได้ง่ายๆเราต้องพูดอย่างนี้นะครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า อะไร อะไรอีกวะตักแน่แน่โอ้โห อะไร อ่ะ สองตัวเชียวนะ แหมสองแน่มีกวนตีนกูอีกโอเคอ่ะยอมยอมยอมก็ได้อ่ะยอมยอมยอมอ๋อคุณพระ คุณพระสองตัวยอมยอมเนี่ยยังจะตามกูมาอีก คุณพระคุณพระคิดจะบวกเลยคุณพระฮะ คุณกูจะมาแลกอะไรเดี๋ยว <laughs> ลืมตัวเอง <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเราจะมาแลกไอ้นี่ดีกว่าไอ้ปลาปลาระเบิดใช่ป่ะนี่นี่เอามาดิ หนึ่งสองอันนี้มันตีกลับได้นะครับก็โอเคช่างมันตีกลับได้ก็ช่างมัน มึง อะไรล่ะเพื่อนนะไม่ต้องมาไม่ต้องมาหากูกูวิ่งแล้ว <laughs> กูไม่อยู่แล้วไปแล้วโว้ยโอ้โหเสียงจะไม่มีอยู่แล้วเนี่ย cast เกมเนี่ยขอกลับโอ้ยวันนี้เอานี่เพื่อนกูด้วยมา โอเคโอเคเพื่อนเราขอกลับกันนะ เราต้องไปตรงนู้นเว้ยแล้วเราค่อยปาไปเว้ยเออเดี๋ยวเราค่อยปาไปก็ได้ครับไม่ไม่น่าจะยาก อืมกูมาฝั่งนี้ก็จบเลย <laughs> ทีแรก โอ้ย โอเคเนี่ยมันมีเพื่อนเรายืนฟาร์มอยู่นะครับ โอ้ยเพื่อนเอ้ยพวกมึงไม่คิดจะบุกพวกมันหน่อยแหละ ฮะกูอยากจะรู้ พวกมึงจะเล่นกันนานแค่ไหนเนี่ยฮะ ไม่เข้าใจไม่เข้าใจอารมณ์วัยรุ่น จุ๊บโอเค ข้างบนนี้ครับปาไปอย่าบอกนะว่าไม่ถึงอ่ะ เฮ้ยถึงเว้ย ถึงเว้ย อ่าถึงเว้ย ปิดข้างบนนะฮะ โอ้ยเดี๋ยวนะมึงเห็นด้วยเหรอเดี๋ยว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  fuck fuck โอ้ยบ้าเลยอุตส่าห์มาเนียนๆโอ้ยเสียดายอ่าโอเคครับผมก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมโอเคบ๊ายบายเจอกันใหม่ part หน้านะจ๊ะโอเคครับผมสวัสดีครับไปแล้วฮะ ก็ ว่ามันก็ไม่น่าจะจบอ่ะคือทีมมันไม่ให้ความร่วมมืออะไรกับกูเลยเนี่ย โถ่เอ้ยเพื่อน โอ้รอบหน้าต้องมากับทีมว่ะเออต้องไปหาทีมมาไม่งั้นไม่ชนะแน่นอน แล้วใครมาจุดไฟอะไรในนี้วะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวใครมึงมาจุดไฟบ้านกูเนี่ย โอ้โหมีควันขึ้นด้วยนะคือเอฟเฟกต์ว่างั้นคือยังไงเอฟเฟกต์ you know.